ผมจะสู้ ผมจะตาสว่าง ผมอาจจะไม่ต้องปากสว่างผมจะกระซิบผมจะทำทุกอย่างผมจะต่อสู้ผมจะโค่นล้มผมจะต่อต้านผมจะประกาศจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง ผมจะล้ม เปิดใจให้รู้รักเสื้อแดงคนสู้ไม่สางประชาธิปไตยที่หวังต้องร่วมกันสร้างด้วยคนเสื้อแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับชมหนังตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้มาคุยกับของจริงครับนักปราศัยที่อาจารย์เบเนดิกต์แอนเดอร์สันแห่งมหาวิทยาลัยคอร์เนลขนานนามว่าเป็นผู้ปราศัยที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่มีสยามประเทศสมัยใหม่มาหนึ่งในแกนนำนปช.คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อคุณณัฐวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณณัฐวุฒิดูจากเทปแล้ววันที่ 19 มีนาคมหลังออกจากคุกคุณณัฐวุฒิไปปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบอกว่าตอนนี้ตาสว่างแล้วตกลงที่บอกว่าตาสว่างแล้วอะเห็นอะไรฮะ
ผมเห็นว่า ระบอบอมาตยาธิปไตยในประเทศนี้
ครับ
มีเครือข่ายโยงใยสลับซับซ้อน แล้วยิ่งใหญ่เพียงพอที่จะบงการประเทศให้เป็นไปตามที่เขาต้องการได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือเขาอำมหิตมากพอที่จะใช้กำลังหรือใช้อาวุธกับประชาชนมือเปล่าเพียงเพื่อปกป้องรักษาอำนาจของตัวเอง
ฮะ
นี่ก็เพียงพอสำหรับคำว่าตาสว่าง
ครับแล้วทำไมบอกว่าตาสว่างแต่ไม่จำเป็นต้องปากสว่างในเมื่อก็พูดได้หมดทำไมปากสว่างไม่ได้ฮะ
คู่ต่อสู้ของเรายิ่งใหญ่และอำมหิต
ครับ
เกินกว่าที่เราจะเดินผลีผลามหรือว่า เป่าประกาศในทุกเรื่องที่เขากำลังจับตามอง
ครับ
เขามีเครื่องมือทั้งกฎหมายเขามีเครื่องมือทั้งอาวุธเขามีกองทัพทั้งกองทัพเขามีอำนาจในและนอกระบบมากมายเพราะฉะนั้นก้าวต่อไปที่เราจะเดินหลังจากตาสว่างก็จะต้องรัดกุม
ครับ
แล้วก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยทั้งในส่วนบุคคลแล้วกับขบวนต่อสู้ทั้งหมดด้วย
ครับหลังจากนั้นไปปราศัยต่อที่โมนันซ่าออกลีลาเล็กน้อยตกลงคืนนั้นเมาหรือเปล่าฮะ
ครับ ก็ผมสังสรรค์กับพรรคพวกตั้งแต่หัวค่ำ
ครับ
ครับเป็นเนื่องจากมันเป็นเวทีสังสรรค์นะครับเป็นเวทีดนตรีเพราะปกติถ้าเป็นเวทีปราศัยเวทีต่อสู้ผมมีกฎปฏิบัติส่วนตัวอยู่แล้วซึ่งพรรคพวกจะรู้ดี
ก็เลย ครับ ครับแต่วันนั้นถือว่า
ก็เป็นการสังสรรค์
สบายๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่พอขึ้นเวทีเสร็จนอกจากจะมีลีลาโยกไปตามจังหวะเพลงแล้วคุณณัฐวุฒิปราศัยบอกว่าผมจะล้มและเขาตัดไอ้คำที่พูดน่ะคือผมจะล้มพลเอกเปรม
ครับ ติณสูลานนท์
ตกลงจะล้มพลเอกเปรมจริงเหรอฮะ
คือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นประการส่วนตัวกับท่าน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้โกรธแค้นหรือว่าไม่ได้อาฆาตมาตร้ายใดๆกับความเป็นตัวตนของท่าน
ครับ
แต่ผมเห็นว่า ท่านเป็นศูนย์กลางของระบอบอำมาตยาธิปไตยที่เราต่อสู้อยู่
ครับ
แล้วบทบาทของท่านเนี่ยทำให้การพัฒนาบ้านเมืองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นปัญหาผมเพียงต้องการให้เครือข่ายอำนาจที่ท่านนั่งเป็นศูนย์กลางอยู่เนี่ยมันอ่อนแอลงจนไม่สามารถจะแทรกแซงการเมืองแทรกแซงประชาธิปไตยของประชาชนได้
ครับ
ก็เท่านั้น ท่านยังสามารถที่จะมีสุขภาพยืนยงแข็งแรงผมจะไม่ไปทำอะไรท่านเป็นการส่วนตัวเพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่เราคาดหวัง
ฮะ
เราเพียงต้องการให้อำนาจที่ท่านเป็นศูนย์กลางอ่อนแอเท่านั้น
คนที่จงรักภักดีเขาบอกว่าจริงๆเป้าหมายอาจจะไม่ได้อยู่ที่พลเอกเปรมแต่ตีวัวกระทบคราดตีพลเอกเปรมเพื่อกระทบไปที่สถาบันกษัตริย์คุณณัฐวุฒิจะอธิบายข้อนี้ไงฮะ
ผมไม่เชื่อว่าจะมีคนที่จงรักภักดีคนไหนมากล่าวหาคนไทยคนอื่นว่าไม่จงรักภักดี
ครับ
ผมคิดว่าคนที่ประกาศว่าตัวเองจงรักภักดีเหนือใครแล้วชี้หน้าไปทั่วประเทศไทยว่าคนอื่นไม่จงรักภักดีคนนั้นแหละมีปัญหาเรื่องความจงรักภักดี นี่เป็นการต่อสู้ทางการเมืองถ้าหากคุณบริสุทธิ์ใจ
ครับ
และเชื่อมั่นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองจะต้องไม่เอา สถาบันพระมหากษัตริย์มาอ้างอิง ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเองหรือเป็นโทษกับฝ่ายตรงข้ามเพราะสิ่งที่เราต่อสู้เนี่ยเป็นเรื่องของประชาชน
ครับในหัวใจคุณณัฐวุฒิจริงๆเวลาพูดถึงสถาบันกษัตริย์ในหัวใจคิดอะไรฮะ
ก็ผมคิดว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
อยู่ใต้ร่มพระบารมีแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆกับการดำรงอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
แต่สิ่งที่ผมต่อสู้กับระบอบอมาตยาธิปไตยแล้วก็เปิดเผยชัดเจนมาตลอดผมเนี่ยมีปัญหากับคนที่อ้างว่าจงรักภักดีแต่กลับปฏิบัติตนอย่างน่าเคลือบแคลงสงสัย
ครับ
หลายคนในรัฐบาลชุดนี้ประกาศตัวเองว่าจงรักภักดีแต่เป็นรัฐบาลชุดเดียวกันนี้ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าทุจริตคอร์รัปชันมโหฬารมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย
ครับ
หลายคนในประเทศนี้ประกาศตัวเองว่าจงรักภักดีแต่ไปมีข้อมูล จากบันทึกของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยว่าพูดถึงบุคคลสำคัญในสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรเพราะฉะนั้นผมมีปัญหากับคนที่อ้างว่าตัวเองจงรักภักดี
ครับที่ถ้าใช้ภาษาชาวบ้านถามกันตรงไปตรงมาคุณณัฐวุฒิเนี่ยเอาเจ้าหรือไม่เอาเจ้า
คือผมเป็นคนไทย
ครับ
ผมไม่ต้องตอบคำถามว่าเอาเจ้าหรือไม่เอาเจ้าเพราะผมไม่มีสิทธิ์จะคิดไปเอาหรือไม่เอาเพราะสถาบันเบื้องสูงเนี่ยอยู่เหนือการเมือง
ครับ
ผมเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมีและผมยืนยันที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองในทุกกรณี
ครับ
คนที่กล่าวหาพวกผมต่างหากที่มีปัญหาเรื่องนี้คือมันต้องเข้าใจอย่างนี้ข้อกล่าวหาเรื่องความไม่จงรักภักดีเนี่ย
ครับ
เป็นข้อกล่าวหาที่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายจารีตนิยมใช้ทำลายฝ่ายเสรีนิยมมาโดยตลอด
ครับ
ดร.ปรีดีพนมยงค์อาจารย์ป่วยอึ้งภากรนักคิดนักเขียนหลายคนถูกทำลายล้างทางการเมืองด้วยข้อกล่าวหาแบบนี้
ครับ
ทั้งที่บทพิสูจน์ในภายหลังไม่เป็นข้อเท็จจริงแต่อย่างใด วันนี้พวกผมออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตยก็ถูกทำลายด้วยข้อหาเดียวกันเพราะ ถ้าหากพวกเขายอมรับว่าผมเป็นกระบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยแสดงว่าพวกเขาไม่ใช่
อืม
คุณเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นข้อกล่าวอ้างในทางการเมืองผมเรียนว่าไม่เป็นผลดีต่อสิ่งใดเลยแม้แต่กระทั่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ตาม
ครับ อืม
คนที่จงรักภักดีหรือหวังดีต่อบ้านเมืองจริงๆเนี่ยจะไม่นำสถาบันมากล่าวหาและทำลายกันแบบนี้
ครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยทำกันเยอะแยะไปหมด
อืม
คุณจะเห็นว่า 2-3 วันมานี่มีข่าวว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ทำพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็จะนำพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยไปมอบให้กับประชาชนถึงบ้านโดยสสหรือผู้สมัครของพรรคตัวเอง ประเด็นก็คือสสหรือผู้สมัครของพรรคนั้นเนี่ย เป็นพรรคที่ประชาชนโดยเฉพาะในภาคอีสานในภาคเหนือ เขาปฏิเสธ ด้วยความเคารพถ้าพูดตรงไปตรงมาเขารังเกียจ
อืม
เพราะเขาถือว่าพฤติการทางการเมืองเขารับไม่ได้ ทีนี้คนที่ประชาชนรังเกียจอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เข้าไปหาประชาชน
อืม
ท่านเห็นว่าสมควรไหม
อืม
ไม่มีใครทักท้วงเรื่องแบบนี้
ฮะ
รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ แล้วก็ออกมาโกงกินมี 25% 30% กันทุกโครงการ
อืม
แล้วอ้างว่าตัวเองจงรักภักดี
อืม
ผมว่าคนไทยต้องคิดเรื่องนี้มากๆ
ครับที่โบนันซ่าพอคุยมาถึงเรื่องนี้คุณณัฐวุฒิพูดต่อว่าถ้ามีการต่อสู้กันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นจะล้มทั้งยวงทั้งพวงทั้งแผ่นดินทั้งยวงทั้งพวงทั้งแผ่นดินนี่หมายความว่าไงฮะ
หมายถึงระบอบอมาตยาธิปไตย ที่มีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นศูนย์กลาง
ครับ
นะฮะมีอำนาจนอกระบบมีกลไกต่างๆนานามากมายสลับซับซ้อน ต้องให้เวลา2 ชั่วโมงผมจะเจรไนมาให้หมด หมายถึงตรงนั้น
ขยายความต่อคุณณัฐวุฒิปราศัยต่อไปอีกชี้ไปอีกว่ารัฐประหารครั้งต่อไปถ้าเกิดจะมีกันจริงๆเนี่ยซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจะมีหรือไม่มีแต่เดิมพันนั้นสูงลิ่วสูงลิ่วนี่หมายความว่าอย่างไรและสูงแค่ไหนฮะ
หมายความว่าโครงสร้างของระบอบอมาตยาธิปไตยในประเทศไทยอาจจะพังคลืนลงทั้งหมด
ครับ
แล้วคุณคิดว่าระบอบอมาตยาธิปไตยในประเทศไทยมันสูงไหมล่ะมันสูงพอที่จะล้มรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมา19 ล้านเสียงได้
ครับ
มันสูงพอที่จะบงการให้มีการยึดอำนาจได้มันสูงพอที่จะล้มนายกที่มาจากการเลือกตั้ง2 คนติดกันแล้วก็ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารและมันสูงพอจนถึงขนาดมีเหตุการณ์ฆ่าประชาชน91 ศพบาดเจ็บ 2,000 แต่รัฐบาลชุดนั้นก็ยังอยู่จนปัจจุบัน นี่มันสูงลิ่วเกินไปแล้วสำหรับประเทศไทย
ครับ
แล้วประชาชนก็จะต้องต่อสู้กับอำนาจเหล่านี้แล้วถ้าคุณทำอีกมีการรัฐประหารหรือล้มการเลือกตั้ง เดิมพันก็สูงอย่างที่บอก
ถ้าเกิดมีการรัฐประหารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปีนี้พศนี้ การเคลื่อนของคนเสื้อแดงจะเป็นไงฮะ
เราจะมีการต่อสู้กับการรัฐประหารทันทีแม้ว่าการรัฐประหารนั้นจะล้มรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เรารังเกียจชิงชังก็ตาม แต่เราเห็นว่าการจะจัดการกับสิ่งที่เห็นว่าผิดเนี่ยต้องทำด้วยวิธีการที่ถูกเท่านั้น
ครับ
เราไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่เห็นว่าผิดด้วยวิธีการที่ไม่ถูกเพราะถ้าทำแบบนั้นผลลัพธ์จะไม่มีทางถูกไปได้ เช่นรัฐบาลบอกว่าประชาชนมาปิดแยกราชประสงค์เนี่ยเป็นวิธีการที่ผิดเป็นสิ่งที่รัฐบาลรับไม่ได้แต่คุณจัดการโดยใช้สไนเปอร์ออกมาไล่ยิงไล่ฆ่าผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับมันไม่มีทางถูกต้องไปได้ฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันถ้าหากรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเขาก็ต้องพ้นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยแล้วเราก็ตั้งต้น กระบวนการประชาธิปไตยเพื่อหาตัวแทนของประชาชนมาดูแลบ้านเมืองใหม่
ครับ
ถ้าทุกฝ่ายใจกว้างและยอมรับกลไกเหล่านี้แล้วยอมรับกันเสียทีว่าประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนี่ย ผมว่าเราเริ่มต้นที่จะสร้างสันติภาพด้วยกันได้
การต่อสู้ถ้าเกิดมีการรัฐประหารขึ้นจริงๆจะรุนแรงแค่ไหนจะเป็นการต่อสู้ขั้นแตกหักของคนเสื้อแดงกับฝ่ายที่ทำรัฐประหารเลยหรือเปล่าฮะ
ผมคาดเดาอย่างนั้นไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่าประชาชนไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงนะครับหลายสีเสื้อเขาไม่ยอมให้มีการรัฐประหารอีกต่อไป และเขาจะออกมาต่อต้านในฉับพลันทันทีที่มีการก่อเหตุ เรื่องนี้ไม่มีใครคาดเดาผลที่จะเกิดตามมาได้
ครับ
แต่ว่าผมหวั่นเกรงเหลือเกิน ว่าเมื่อถึงเวลานั้นฝ่ายผู้มีอำนาจจะตัดสินใจโดยอำมหิตใช้กำลังเข่นฆ่าประชาชนอีกเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ถึงวันนั้นแล้วคนที่ตัดสินใจไม่ใช่ประชาชนเป็นฝ่ายผู้มีอำนาจ
วันนี้รัฐบาลประกาศวันยุบสภาล่วงหน้าบอกจะยุบสภาแล้วขอให้ทุกฝ่ายเดินเข้าสู่การเลือกตั้งการเมืองบอกว่าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง ถ้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งจริงๆยุทธศาสตร์การเดินต่อจากนี้ของคนเสื้อแดงเป็นไงฮะ
คนเสื้อแดงก็จะต่อสู้ในสนามการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะเราบอกว่าปลายทางของเราคือระบอบประชาธิปไตย เมื่อเราศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยเราปฏิเสธกระบวนการเลือกตั้งไม่ได้แล้วกระบวนการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าสิ่งที่เราต่อสู้มาตลอด 4-5 ปีเนี่ยเรามาถูกทางหรือไม่ เราได้รับการยอมรับจากประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศหรือเปล่า เราพร้อมที่จะพิสูจน์แต่ไม่ได้หมายความว่าเสร็จการเลือกตั้งแล้วจะยุติภารกิจของการต่อสู้ยังมีหลายอย่างที่เราต้องทำแต่ยืนยันว่าเราจะเดินบนวิถีทางที่ถูกต้องเท่านั้น
คุณณัฐวุฒิจะลงสนามนี่จะลงปาร์ตี้ลิสต์หรือจะลงสสเขตจะลงที่ไหนฮะ
ก็ทางพรรคยังไม่ได้ให้ข้อสรุปอะไรมา
ครับ
คือผมเป็นผู้สมัครของพรรคตั้งแต่ไทยรักไทย แล้วก็เสนอตัวไปในการลงสมัครคราวนี้แต่ทางพรรคจะเห็นชอบให้ลงตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็ยังรอข้อสรุปอยู่
แต่ลงแน่ๆทีนี้คนเสื้อแดงปราศัยคุณณัฐวุฒิเองก็ปราศัยโจมตีระบอบอมาตยาธิปไตยโจมตีรัฐบาลว่ามีความเลวร้ายมีความอยุติธรรมสองมาตรฐานอะไรเต็มไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่คนเสื้อแดงไม่เคยบอกเลยว่าถ้าเกิดคนเสื้อแดงได้รับชัยชนะขึ้นมาจริงในการต่อสู้ทางการเมืองสังคมใหม่ที่คนเสื้อแดงอยากเห็นสังคมใหม่ที่คนเสื้อแดงอยากสร้างหน้าตาจะเป็นอย่างไรจะต่างจากสังคมเดิมที่คนเสื้อแดงบ่นนักบ่นหนาว่ามีปัญหาเนี่ยยังไงฮะ
ครับ จริงๆผมว่าเราไม่ได้กำลังจะสร้างสังคมใหม่อะไร
ครับ
เรากำลังสร้างสังคมไทยที่ประกาศตั้งแต่ปี 2575 ว่าเราเป็นประชาธิปไตยให้มันเป็นจริงขึ้นเสียทีเท่านั้นเอง
ครับ
เราก็จะเป็นสังคมประชาธิปไตยนี่แหละครับแต่ความหมายของประชาธิปไตยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ตรงนี้เนี่ยมันไม่เคยมีถ้าบ้านเมืองนี้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเนี่ยรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาสนับสนุนมามากมายมันจะไม่ล้มคลืนลงง่ายขนาดนี้แล้วมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ใช้กระบวนการยุติธรรมจนวาทกรรมสองมาตรฐานกลายเป็นคำพูดติดปากคนทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะฉะนั้นสังคมที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยก็คือคนมีเสรีภาพทางการเมืองเท่าเทียมกัน คนได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ในโลกของทุนนิยมอย่างปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้เรียกร้องความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจเพราะมันเป็นไปไม่ได้เราเข้าใจแต่ความเท่าเทียมทางการเมืองและความเท่าเทียมกันทางกฎหมายเนี่ยมันทำได้ แล้วเราเชื่อว่าถ้าประชาชนได้รับชัยชนะสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
ครับแล้วจะเอาอยัางไงคุณทักษิณฮะ
พันตำรวจโททักษิณก็ควรจะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองตามกระบวนการประชาธิปไตย
ครับ
ต้องยอมรับว่าพันตำรวจโททักษิณถูกกระทำจากกระบวนการนอกระบบ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ ในการทำลายล้างอำนาจอธิปไตยของประชาชน ด้วยระบอบอมาตยาธิปไตยเพราะฉะนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจึงมีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะได้รับความเป็นธรรมจากบ้านนี้เมืองนี้เหมือนกับคนไทยทุกคน
ครับ
ถ้าประเทศประเทศหนึ่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีโอกาสได้รับความยุติธรรม และผมถามว่าประชาชนที่ไหนจะมั่นใจว่าตัวเองจะได้รับโอกาสนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพันตำรวจโททักษิณทำผิดหรือไม่ทุจริตคอร์รัปชันอย่างกล่าวหาหรือเปล่าให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเอง แต่กระบวนการยุติธรรมที่นำมาจัดการกับพันตำรวจโททักษิณเนี่ยมันพิกลพิการมาตั้งแต่ต้นทางฮะ มันมีการยึดอำนาจมันมีการตั้งคตส.กรรมการคตส.หลายคนเป็นดาราบนเวทีพันธมิตรที่เคยขับไล่พันตำรวจโททักษิณทั้งนั้น ผมเอาง่ายๆ ถ้าเอาคนที่เป็นปฏิปักษ์มาเป็นกรรมการสอบเนี่ยยังไงก็ไม่รอดเอาอย่างนี้ไหมล่ะฮะคดีฆ่า91ศพเอาคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพมาเป็นจำเลย แล้วเอาผมเอาคุณจตุพรเป็นกรรมการสอบ ทุกคนก็จะโวยวายว่าไม่ยุติธรรม
ครับ
สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาโดยตลอดผมไม่ได้พูดว่าต้องปลดคดีความให้ผมไม่ได้พูดว่าต้องเอาทรัพย์สินคืนให้ผมไม่ได้พูดว่าต้องเอาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคืนให้
งั้นเอาแค่ไหนฮะสำหรับคุณทักษิณ
เอาความยุติธรรมให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ แล้วทำไมเราต้องยกเว้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ผมไม่เข้าใจ
ทีนี้การปฏิวัติอาจจะอ้างได้ว่ายึดอำนาจจากคุณทักษิณไปแต่ศาลคดีอาญาของนักการเมืองซึ่งตัดสินความผิดคุณทักษิณไปแล้วเนี่ยมันมีความผิดมีคดีอาญาติดตัวอยู่ตรงนี้จะเอาอยัางไงฮะ
เราต้องดูตั้งแต่ต้นทางสิครับว่าต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันใช่ไหมคตส.ที่มาเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยใช่ตามนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
มันต้องพิจารณาอย่างที่ผมบอกไงครับว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่ต้นทาง เพราะฉะนั้นเมื่อต้นทางไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วควรให้โอกาสเขาหรือไม่ในเรื่องนี้ ส่วนวิธีการจะทำอย่างไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เมื่อวันเวลาของประชาธิปไตยมาถึง ก็ต้องปรึกษาหารือกัน มันไม่ควรจะมีคนใดๆในประเทศนี้ ที่ถูกเว้นวรรคความยุติธรรม
ครับ
แล้วอ้างว่าเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
ครับ
ผมเห็นว่าถ้าเราละเลยความยุติธรรมสำหรับใครก็ตามนะฮะไม่ว่าพันตำรวจโททักษิณไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเนี่ย แล้วบอกว่าเพื่อความสงบของบ้านเมืองให้คนคนนั้นเสียสละเนี่ย ผมรับกับสิ่งนั้นไม่ได้
ในทางรูปธรรมถ้าเกิดได้รับชัยชนะทางการเมืองเจ้าคุณทักษิณกลับประเทศแล้วรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่หรือว่าจะมีการนิรโทษกรรมอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ผมไม่เคยคิดถึงการนิรโทษกรรม
ครับ
ทั้งคดีของพันตำรวจโททักษิณหรือคดีของพวกผมที่ถูกกล่าวหา ผมเพียงหวังว่าในวันเวลาที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชนจริงๆเนี่ยมันจะมีกระบวนการให้คนที่ตกเป็นเหยื่อของอำนาจนอกระบบเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองเท่านั้นรูปธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ผมจะต้องคิดหรือตัดสินใจ
ครับ
วันเวลานั้นผมอาจจะอยู่ในเรือนจำก็ได้ วันเวลานั้นผมอาจจะกลายเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่าจะต้องเอาไปขังเอาไปฆ่า แต่ขอให้มันถึงวันเวลาของประชาธิปไตยเถอะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาจะคิดเองเขาจะทำเอง
ฮะ
ปัญหาก็คือผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้เนี่ยไม่เคยเคารพในเจตนารมณ์ของประชาชน มันจึงเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งอย่างที่เป็น
ครับที่เราคุยเรื่องคุณทักษิณเยอะๆเพราะว่ากว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณทักษิณค่อนข้างเยอะแล้วคนก็ไม่ยอมรับคุณทักษิณค่อนข้างเยอะมีการกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชันใช้อำนาจในการเข้าไปแทรกแซงสถาบันแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมฉะนั้นคนก็กลัวว่าถ้าเกิดคุณทักษิณกลับมาอีกทีหนึ่งคุณทักษิณก็จะใช้วิธีการเดิมๆอีกทีนี้คุณณัฐวุฒิจะอธิบายคนที่ไม่เอาคุณทักษิณซึ่งมีเป็นจำนวนมากในประเทศนี้อย่างไรฮะ
ผมว่าถ้าเราตั้งสมมุติฐาน ที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้คำตอบที่คลาดเคลื่อนไปด้วย ผมอยากจะให้มองกันให้ชัดว่าวิกฤตการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนกลุ่มหนึ่งที่หวาดระแวงที่ไม่ไว้ใจหรือที่กลัวว่าประชาชนจำนวนมากสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณมากเกินไป พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นผลผลิตของชนชั้นล่าง ที่เติบโตด้วยลำแข้งของตัวเองมาเบียดแย่งพื้นที่ของชนชั้นสูง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมชนชั้นให้เป็นผู้นำประเทศ แล้วก็ใช้อำนาจบริหารที่ได้จากประชาชนสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างที่ไม่เคยมีรัฐบาลชุดใดทำได้มาก่อน
อันนี้คือคำอธิบายคุณณัฐวุฒิ
เขาจึงแข็งแรง
ครับ
ถ้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทุจริตคอร์รัปชันหรือโกงกินหรือแทรกแซงใดๆเนี่ยกระบวนการประชาธิปไตยต้องจัดการเขาได้
ฮะ
ทำไมต้องมีคนอื่นมาคิดแทนนะครับ ทำไมต้องเอาพันตำรวจโททักษิณออกไปด้วยรถถังของคณะยึดอำนาจทำไมต้องเอารัฐบาลชุดใดๆมาโดยอ้างว่าชุดนี้ดีกว่าทักษิณแล้วมันดีกว่าจริงไหม ก็ถ้ามันดีกว่าแล้วทำไมพันธมิตรที่เคยขับไล่พันตำรวจโททักษิณจึงไปพูดที่สะพานมัฆวานว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ทุจริตยิ่งกว่าทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงที่ผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา ท่านโกรธทักษิณไม่เป็นไรเกลียดทักษิณไม่เป็นไรอาฆาตทักษิณก็ไม่ว่าแต่อย่าโกรธเกลียดอาฆาตจนมองข้ามความยุติธรรมจนมองข้ามความจริงที่จะต้องให้กับคนคนหนึ่ง
ครับ
ผมไม่ได้ศรัทธาพันตำรวจโททักษิณจนไม่ลืมหูลืมตาแต่ผมศรัทธาในคำว่าประชาชนและผมศรัทธาในคำว่าความยุติธรรมและผมเชื่อว่าคนทุกคนต้องได้รับสิ่งนี้
ครับ
ครับ
คุณณัฐวุฒิเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าวันหนึ่งคุณทักษิณชินวัตรไม่ยืนอยู่ข้างประชาชนคุณณัฐวุฒิก็จะลุกขึ้นมาสู้กับคุณทักษิณ
ใช่ครับ แล้วก็จะยืนยันอย่างนี้
ครับ
ถ้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรบอกว่าไอ้น้องพี่เหนื่อยแล้ว
ฮะ
พักก่อนไม่เป็นไรฮะพวกผมสู้ต่อ แต่ถ้าพันตำรวจโททักษิณบอกว่ายืนอยู่ข้างประชาชนแล้วเนี่ยมันเจ็บปวดเหลือเกินมันไม่ไหวไปยืนอยู่อีกข้างนึงดีกว่าท่าทางจะดีกว่าผมก็จะสู้กับพันตำรวจโททักษิณใครก็ตามที่ยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับประชาธิปไตยผมก็สู้กับคนนั้น
ครับ
แต่ว่าจะสู้โดยสันติวิธีจะสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมาเราจะเอาความถูกต้อง ชนะความไม่ถูกต้องทั้งหมด
ฮะ
เราจะเอาความกล้าหาญชนะความขี้ขลาดและอ่อนแอของอำนาจนอกระบบที่มักจะซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดแล้วแทรกแซงการเมืองของประชาชนด้วยวิธีการสารพัดโดยไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
ฮะ คนที่ไม่เอาคนเสื้อแดงจำนวนมากในประเทศก็หวั่นเกรงว่าถ้าเกิดคนเสื้อแดงมีชัยชนะทางการเมืองขึ้นมาได้จริงคนเสื้อแดงก็อาจจะเป็นทรราชเป็นเผด็จการไม่ต่างจากคนที่คนเสื้อแดงกล่าวหา
ผมเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นพวกเดียวกับท่านฮะเราเป็นประชาชน เราไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นขบวนการต่อสู้ใดๆผมไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นแกนนำ
ครับ
การชุมนุมการต่อสู้โดยกำเนิดไม่ใช่ สถานการณ์ทางการเมือง 4-5 ปีที่ผ่านมาทำให้พวกเราเกิดขึ้นทำให้พวกเราเติบโตขึ้น ถ้าสิ่งที่เราพร่ำพูดถ้าสิ่งที่เรากู่ร้องมันไม่ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงเราจะไม่มีประชาชนสนับสนุนมากขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าสิ่งที่เราทำคนก็เห็นว่าเป็นเรื่องทำลายบ้านเมืองเนี่ยเราไม่มีทางที่จะยืนอยู่ได้ท่ามกลางสายลมที่เชี่ยวกรากขนาดนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังจะชวนท่านเดินไปเนี่ย ก็เดินไปสู่ประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยเดินไปสู่วันแห่งสันติภาพ แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ย พวกผมก็เป็นประชาชนธรรมดา
ครับ
ไม่มีทางที่ประชาชนผู้ผ่านการต่อสู้มาอย่างเจ็บปวดจะลุกขึ้นมาเป็นทรราชคนใหม่ของประชาชนที่เคยเคียงข้างต่อสู้มาด้วยกัน
จะรับตำแหน่งทางการเมืองสำคัญสำคัญไหมฮะจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำทางการเมืองไหมฮะแกนนำทั้งหลายเนี่ย
ผมยังไม่ได้คิด เรื่องเหล่านั้นเลยครับ
ครับ
วันนี้ผมคิดเพียงว่าถ้าการเมืองในระบบจะทำให้ผมสามารถแบ่งเบาภาระของประชาชนในการต่อสู้ได้ผมก็จะทำ
ฮะ
ผม มีความใฝ่ฝันทางการเมืองตั้งแต่เด็ก เพียงแค่อยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมสมัครสสตั้งแต่อายุ 25 ปีไม่เคยมีความคิดว่าจะต้องมาเป็นแกนนำการต่อสู้จะต้องมาติดคุกติดตารางเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่เมื่อผมได้เข้ามาแล้วผมไม่เคยคิดจะถอยกลับออกไปเพราะผมเชื่อว่า ผมต้องทำสิ่งนี้
ครับ
และผมเชื่อว่าประชาชนจะชนะได้
ครับทีนี้คุณณัฐวุฒิและแกนนำนปช.ออกมารณรงค์ทางการเมืองมีคนเห็นด้วยก็มากมีผู้ติดตามก็สูงแต่มีคนจำนวนน้อยที่ก็ไม่ได้เห็นด้วยและอาจจะเห็นค้านและมีคนจำนวนมากอีกเหมือนกันที่อาจจะถึงขั้นเกลียดคนเสื้อแดงเลยคนเหล่านี้จะอยู่กับคนเสื้อแดงได้อย่างไรฮะถ้าเกิดคนเสื้อแดงมีชัยชนะทางการเมืองที่ยืนเขาทางการเมืองจะอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดง
ท่านจะโกรธจะเกลียดคนเสื้อแดงไม่เป็นไรครับแต่ผมพูดแทนคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินว่าเรารักท่าน
ครับ
เพราะท่านเป็นประชาชน ท่านเป็นพวกเดียวกับเรา ท่านเป็นคนชนชั้นเดียวกับเรา แม้ท่านจะไม่ได้รับรู้ ความรู้สึกของผู้ถูกกดขี่ ไม่ได้รู้สึกเจ็บช้ำจากการเป็นคนที่ต้องเผชิญกับความอยุติธรรมในชีวิตแต่มีคนจำนวนมากประสบเหตุเช่นนั้น แล้วชัยชนะของเราเป็นชัยชนะของประชาชนร่วมกันทั้งหมด โกรธเกลียดไม่เป็นไร
ครับ
แต่ขอให้เข้ามาใกล้ๆแล้วฟังสิ่งที่เราพูดมองสิ่งที่เราทำแล้วคิดในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาผมว่าเราอยู่กันด้วยความเข้าใจได้ผมไม่เคยโกรธเกลียด พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ชุมนุมกลุ่มอื่น
อยู่กับเสื้อเหลืองเขาได้ไหมฮะ
ผมไม่เคยโกรธเกลียดพี่น้องคนเสื้อเหลืองนะฮะ
กับเสื้อหลากสี
และเวลา ไม่เคยโกรธเกลียดเขา
กับ
เวลานี้ผู้ชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรจำนวนมากที่เคยไล่พันตำรวจโททักษิณมานั่งอยู่หน้าเวทีเสื้อแดง
กับ
มาเป็นกองเชียร์ของคนเสื้อแดงสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจต่อคำว่าประชาชนและผมพูดเปิดเผยตรงไปตรงมาว่าพันธมิตรที่ชุมนุมอยู่ที่มัคควานผมไม่เห็นด้วยทั้งจุดยืนไม่เห็นด้วยทั้งข้อเรียกร้อง
ครับ
ไม่เห็นด้วยทั้งอุดมการณ์ของพวกเขา แต่ ผมเห็นว่าเขามีสิทธิ์ที่จะชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธและผมเห็นว่ารัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้กำลังใช้อาวุธไปเข่นฆ่าพวกเขา
ครับ
และเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลชุดนี้ลากปืนออกมายิงพี่น้องพันธมิตรผมจะออกไปสู้กับรัฐบาลชุดนี้ทันที เพราะคนเหล่านี้คือประชาชน แล้วเขามีเสรีภาพในการต่อสู้แม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเรียกร้องก็ตาม
ครับอยู่กับพันธมิตรได้อยู่กับเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีได้อยู่กับอำมาตย์ได้ไหมฮะ
อยู่ได้ฮะแต่อำมาตย์ต้องอยู่ให้เป็นที่เป็นทาง
ครับ
อย่ามาแทรกแซงการเมืองอย่าใช้อำนาจอิทธิพลของตัวเองบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนอีกถ้าอย่างนั้นอยู่กันไม่ได้
ครับ
ผมคาดหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดมาทั้งหมด 4-5 ปีทุกฝ่ายน่าจะ เก็บบทเรียนแล้วก็นำพาไปสู่การปรับเปลี่ยนบทบาทสถานะของตัวเอง ประชาชนเนี่ยเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราบาดเจ็บล้มตายเราเจ็บปวดมามากมายเหลือเกิน เราก็มีบทเรียนของเรา แต่ว่าถ้าหากประชาชนเก็บบทเรียนเหล่านี้ได้แต่ฝ่ายผู้มีอำนาจไม่เคยได้รับบทเรียนหรือไม่เคยเรียนรู้จากสถานการณ์ทั้งหมดเลย เราจะเดินกันต่อไปยังไง
ครับ
ถ้าท่านจะทำทุกอย่างได้ตามที่ท่านต้องการจะบงการประเทศจะควบคุมการเมืองอย่างที่ท่านคิดได้ทั้งหมด ทำได้วิธีเดียวคือต้องไล่ประชาชนออกไปให้หมดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ทีนี้ถ้าประชาชนบอกว่า ต้องการทุกอย่างที่ประชาชนต้องการ นะทำทุกอย่างตามที่เราอยากทำ ก็ต้องไล่ออกไปให้หมดที่เป็นอมาตยาธิปไตยผมก็คิดว่า แล้วทำไมเราไม่เรียนรู้ที่จะ อยู่ด้วยกัน
อืม
ทำไมเราไม่เก็บบทเรียนจากการต่อสู้และความขัดแย้งทั้งหมดมาทำความเข้าใจว่าประเทศนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ
แล้วเราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร
อืม
ผมบอกกับผู้มีอำนาจเสมอว่าท่านอย่าคิดว่าประชาชนเปลี่ยนไป แต่เป็นท่านต่างหากที่ไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง และวันนี้ถ้าหากความเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้มันจะหมุนให้ประชาชนขึ้นมาเป็นใหญ่ท่านยอมรับได้หรือเปล่าและถ้าท่านยอมรับไม่ได้ มันจะอยู่กันยังไง
ฮะ
ผมจึงบอกว่าถ้าวันนี้ไม่มีใครฟังเสียงประชาชนเลยก็ให้ระวังจะไม่มีใครฟังใคร
ครับ
เท่านั้นเอง
ท่านผู้ชมครับนี่คือตอบโจทย์คืนนี้นะครับคุยกันเรื่องการเมืองหนักๆกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับตอนหน้าจะมาติดตามกันต่อว่าความในใจในการผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตทางการเมืองทั้งในคุกนอกคุกนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒิครับ
สวัสดีครับ
ผมภิญโญ ไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามตอบโจทย์ตอนหน้าเร้าใจครับสวัสดีครับ